สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่นัน ก็สิพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศมาชมบรรยากาศดอกไม้ป่าเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้ที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่นี้ก็คือ แต่ละจังหวัดมันสิเอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ อยู่ทางภาคใต้จังหวัดระนองบ้านแม่นันนี่เพิ่นสิเอิ้นดอกชุมเห็ดเทศเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งมีสรรพคุณทางยามากมายเนาะจ้ะเนาะ มันสิขึ้นนำข้างคลองเนาะจ้ะ จะขึ้นบริเวณแถวๆริมคลอง พื้นที่ชื้นเนาะจ้ะเนาะขึ้นในพื้นที่ชื้นเนาะ อันนี้มันก็สิเป็นคลองน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นคลองน้ำ ต้นไม้ประเภทนี้ก็เพิ่นสิมัก ในพื้นที่แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ สรรพคุณทางยาก็มีมากมายแต่ว่า แม่นั้นไม่สามารถอธิบายให้เพื่อนๆฟังได้หมดเนาะ อ๋อก็จะพูดเฉพาะเรื่องที่เรารู้เนาะพี่น้องเนาะเว้าแต่เรื่องที่เรารู้เฮารู้เนาะ เพิ่นอาจสิเอาใบมันไปต้มเนาะจ้ะเป็นยาสมุนไพรแบบว่าเอาไป ต้มกินคนที่ขับถ่ายยากสินะจ้ะเป็นยาระบายเนาะ ออกดอกสวยงามแล้วก็มีสรรพคุณทางยา มันสิเหลืองอร่ามไปหมดเด้พี่น้องพุ่นสรรพคุณทางยาหลายอย่าง สิเอาไปเป็นอิหยัง รักษากากเกลื้อนก็ได้นะพี่น้องเอาไปตำแล้วก็เอาทา ผู้ใดเป็นกากเกลื้อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บริเวณชายคลองมันก็สิมีแบบว่าบ้านเฮาอยู่นำป่าน้ำดงเนาะพี่น้องเนาะอยู่นำที่ไผที่มันเว้าง่ายๆ อันนี้ก็สิเป็นสระน้ำบ่อปลาของเพื่อนบ้านข้างๆกันเนาะจ้ะเนาะธรรมชาติบ้านนอกเนาะ ก็จะเป็นสวนยางเพื่อนบ้านนะจ๊ะเนาะเพื่อนบ้านเนาะแถวๆนี้เป็นสวนยาง มันก็จะอยู่ริมคลองริมห้วยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศมาชม ต้นดอกไม้ดอกต้นชุมเห็ดเทศ ภาคใต้เอิ้นชุมเห็ดเทศหรือว่าภาคกลางเพิ่นเอิ้นคือกันบ่หรือว่าภาคอีสานเรียกเหมือนกันไหม ภาคเหนือเรียกเหมือนกันไหมพี่น้อง ถ้าเพื่อนๆคนใดอยู่ภาคใดถ้าได้เบิ่งคลิปแม่ยายนั้นแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เพิ่นเอิ้นคือกันบ่เนาะจ้ะเนาะ อาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดหลายพื้นที่หลายเขตขนาดภาคใต้ยังเอิ้นบ่คือกันเลยพี่น้อง ภาคใต้ยังเรียกไม่เหมือนกันเลย แล้วแต่จังหวัดเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่จังหวัด อันนี้ก็เป็นปีกล้วยกล้วยน้ำว้าเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งกล้วยน้ำว้าเนี่ยก็มีประโยชน์มากมายเนาะจ้ะเนาะ ใบเราเอาไปทำ ห่อหมก เอาไปทำกระทงทุกอย่างนะจ๊ะเอาไปเฮ็ดเอาไปเย็บกระทง ห่อขนม ต้นก็เอาไปแกงก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ปีก็เอาไปแกงเลียงเอาไปยำได้สารพัดนะจ๊ะเอาไปเฮ็ดห่อหมกก็ได้ คุณประโยชน์มากมายก่ายกองนะจ๊ะเนาะ ประโยชน์มากล้นเหลือหลายเนาะจ้ะเนาะ พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ เอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆเนาะจ้ะ ดอกมันงามอีหลีเด้อจ้ะเพื่อนๆเบิ่งแหน่ สรรพคุณทางยามีมากมาย ซึ่ง แม่นันก็ไม่สามารถรู้ได้ทุกอย่างว่าเอาไปทำอะไรมั่งเนาะจ้ะเนาะ ก็สิบอกตั้งแต่สิ่งที่เจ้าของรู้ ผู้อื่นรู้ก็แนะนำเข้ามาได้เด้อจ้ะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็แม่นันก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะเนาะ ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะเนาะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งดอกไม้สวยงามธรรมชาติซื่อๆ แล้วก็แนะนำสรรพคุณทางยานิดนึงนะจ๊ะเนาะ ว่ามันมีสรรพคุณทางยาอีหยังแน่เนาะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน จบคลิปนี้ส่ำนี้เนาะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ